อนุโลมปัจจยาการศูนย์เก้าตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน ใช่ครับ ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานนี่คือลำดับถัดไปที่สำคัญมากในสายโซ่ของปฏิจจสมุปบาทครับและเป็นจุดที่ความอยากธรรมดาเริ่มกลายเป็นความยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นหลังจากที่เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาแล้วลำดับถัดมาคือตัณหา craving เป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน clinging grasping อธิบายเพิ่มเติมดอกจันตัณหาคืออะไร ดอกจันตัณหาคือความอยากความทะยานอยากที่เกิดจากเวทนามีสามประเภทหลักคือกามตัณหาอยากได้กามสุขภวตัณหาอยากมีอยากเป็นและวิภวตัณหาอยากไม่ให้มีไม่อยากเป็นดอกจันในขั้นนี้ความอยากยังเป็นเพียงความปรารถนาหรือความพึงพอใจในอารมณ์ต่างๆดอกจันอุปาทานเกิดขึ้นจากตัณหาได้อย่างไร ดอกจันเมื่อตัณหาความอยากมีกำลังมากขึ้นไม่ได้เป็นเพียงความอยากธรรมดาธรรมดาแต่พัฒนาไปสู่ความยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นความผูกพันอย่างรุนแรงและการยึดเอาว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวตนของเรานี่คืออุปาทานดอกจันอุปาทานมีสี่ประเภทหลักๆได้แก่ดอกจันกามุปาทานความยึดมั่นในกามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าใคร่ดอกจันทิฏฐุปาทานความยึดมั่นในความเห็นผิดต่างๆเช่นความเห็นว่าเที่ยงความเห็นว่าขาดศูนย์ดอกจันสีลัพพตูปาทานความยึดมั่นในศีลพรตหรือข้อวัดปฏิบัติที่ผิดผิดเชื่อว่าจะนำไปสู่การพ้นทุกข์ได้โดยไม่ถูกต้องดอกจันอัตตวาทุปาทานความยึดมั่นในตัวตนความยึดว่ามีอัตตามีตัวตนที่แท้จริงดังนั้นตัณหาเป็นเสมือนพลังที่ขับเคลื่อนให้เกิดความอยากส่วนอุปาทานคือการที่ความอยากนั้นกลายเป็นความยึดเกาะที่แข็งแกร่งไม่ปล่อยวางซึ่งเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ต่อไปในลำดับถัดไปของปฏิจจสมุปบาทครับมีส่วนไหนของปฏิจจสมุปบาทที่คุณต้องการให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมอีกไหมครับ ในทางพระพุทธศาสนาอุปาทานอ่านว่าอุปาทานหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นหรือความเข้าถึงแล้วซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยอำนาจตัณหาและทิฏฐิเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นหลังจากตัณหาในหลักปฏิจจสมุปบาทความหมายของอุปาทานหลังจากที่เกิดตัณหาความทะยานอยากแล้วหากความอยากนั้นรุนแรงและไม่ได้รับการดับหรือคลายลงก็จะพัฒนากลายเป็นอุปาทานคือความยึดมั่นในสิ่งนั้นอย่างเหนียวแน่นประหนึ่งว่าสิ่งนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตนหรือเป็นสิ่งที่ตนเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์พูดง่ายๆคือตัณหาเป็นเพียงความอยากแต่อุปาทานคือการเข้าไปยึดมั่นในสิ่งที่อยากนั้นทำให้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของหรือเป็นส่วนหนึ่งของตนเองประเภทของอุปาทานพระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกอุปาทานไว้สี่ประเภทเรียกว่าอุปาทานสี่ได้แก่ดอกจันกามุปาทานกามูปาทานความยึดมั่นในกามคือการยึดมั่นในความสุขที่เกิดจากกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอารมณ์ที่น่าพอใจต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากกามตัณหาเมื่อเกิดความอยากในกามแล้ว หากยึดมั่นถือมั่นในกามนั้นก็จะกลายเป็นกามุปาทาน เช่นยึดมั่นว่าการได้ครอบครองสิ่งของมีค่า การได้สัมผัสสิ่งที่สวยงามเป็นความสุขที่แท้จริง และต้องมีตลอดไปดอกจันทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิคือการยึดมั่นในความเห็นผิดหรือความเห็นที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นทิฏฐิที่เห็นว่าอัตตามีอยู่จริง สัสสตทิฏฐิ หรือเห็นว่าทุกสิ่งดับสูญไปหมด อุจเฉททิฏฐิ หรือความเห็นผิดอื่น ๆ ที่ทำให้ติดข้องในความเชื่อของตนเองอย่างรุนแรง ไม่ยอมรับฟังเหตุผลหรือความจริง เช่นยึดมั่นในความเชื่อของตนเองอย่างตายตัวว่า ฉันคิดถูกเสมอ หรือ โลกนี้เป็นของฉัน ดอกจันสีลัพพัตตุปาทาน สีลัพพตูปาทาน ความยึดมั่นในศีลและวัตรคือการยึดมั่นในข้อวัตรปฏิบัติพิธีกรรมหรือพิธีรีตองต่างๆ อย่างงมงาย โดยเชื่อว่าจะทำให้พ้นทุกข์หรือบรรลุธรรมได้ โดยไม่ได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของธรรมะ เช่นการยึดมั่นว่าต้องทำพิธีแบบนี้เท่านั้นจึงจะศักดิ์สิทธิ์ หรือการบำเพ็ญตบะด้วยการทรมานตนเองโดยไม่เกิดปัญญาดอกจันอัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตาหรือความยึดมั่นในตัวตนคือการยึดมั่นว่ามีตัวตนของเราจริงๆ มีจิตวิญญาณที่เป็นอมตะและเป็นเจ้าของสิ่งต่างๆ หรือมีความคิดว่า นี่คือฉัน นี่เป็นของฉัน ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นต้นการยึดมั่นในอัตตาเป็นต้นตอของความทุกข์ต่างๆ เพราะเมื่อยึดมั่นว่ามีตัวตนก็จะเกิดความเห็นแก่ตัวความยึดติดในสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับตนเอง ความสัมพันธ์กับตัณหาและภพในหลักปฏิจจสมุปบาทอุปาทานเกิดจากตัณหาและเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ความเป็นไปแห่งชีวิต ภาวะที่มีและเป็นไป ซึ่งนำไปสู่การเกิดและการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารดอกจันตัณหา ความอยากเป็นเหมือนแรงผลักดันให้แสวงหาดอกจันอุปาทาน ความยึดมั่นเป็นเหมือนการคว้าจับและยึดเอาไว้ดอกจันภพ การมีและการเป็น เป็นเหมือนการสร้างภพชาติหรือสถานะการมีอยู่ต่อไป การเข้าใจอุปาทานช่วยให้เรามองเห็นว่า เพียงแค่ความอยาก ตัณหา อาจยังไม่ก่อให้เกิดความทุกข์อย่างสมบูรณ์ แต่เมื่อความอยากนั้นพัฒนาไปสู่การยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน แล้วนั่นแหละคือจุดที่ทำให้เกิดความทุกข์ การยึดติดและการวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารครับ ถูกต้องครับอุปาทานในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงความยึดมั่นถือมั่นซึ่งรวมถึงการยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็น ตัวกูของกู หรือเป็นเราเป็นของเรา ครับอุปาทานเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดทุกข์ในวงจรปฏิจจสมุปบาท การเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งหลายที่อาศัยกันแอละกัน โดยมีอยู่สี่อย่างหลักๆ คือ ดอกจันกามุปาทาน ความยึดมั่นในกามสุขหรือสิ่งอันเป็นที่น่าพอใจดอกจันทิฏฐุปาทาน ความยึดมั่นในทิฏฐิความเห็นหรือข้อปฏิบัติที่ผิดดอกจันสีลัพพัตตุปาทาน ความยึดมั่นในศีลและวัตรปฏิบัติที่งมงาย หรือไม่เป็นไปตามเหตุผลดอกจันอัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตา ตัวตน หรือความยึดมั่นว่ามีตัวตนของเราเอง การละอุปาทานเหล่านี้ได้จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ในที่สุดครับ ใช่ครับความเข้าใจเช่นนั้นถูกต้องอย่างลึกซึ้ง และเป็นหัวใจสำคัญขององค์การทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อุปาทานแบ่งออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ โดยเฉพาะอัตตวาทุปาทานคือความยึดมั่นในวาทะว่ามีอัตตา หรือความยึดมั่นว่ามีตัวตนของเราเองซึ่งเป็นรากฐานของความยึดมั่นอื่นๆ ตัวกู คือขันธ์ห้าเมื่อเราพูดถึง ตัวกู ในทางธรรมะนั่นหมายถึงขันธ์ห้าซึ่งเป็นองค์ประกอบที่รวมกันขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตและที่เราสมมุติว่าเป็น ตัวตนของเราขันธ์ห้าประกอบด้วย ดอกจันรูป รูปขันธ์ ส่วนที่เป็นร่างกายวัตถุธาตุทั้งหมดเช่นร่างกายอวัยวะต่างๆ ดอกจันเวทนา เวทนาขันธ์ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นสุขทุกข์หรือเฉยๆดอกจันสัญญา สัญญาขันธ์ ความจำได้หมายรู้การจำสิ่งต่างๆได้ดอกจันสังขาร สังขารขันธ์ การปรุงแต่งทางจิตใจความคิดเจตนาต่างๆที่ทำให้เกิดกรรมดอกจันวิญญาณ วิญญาณขันธ์ การรับรู้ทางอายตนะเช่นการเห็นการได้ยินการรับรู้ทางใจเรามักจะไปยึดมั่นว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็น ตัวกู หรือของเรา ทั้งๆที่มันเป็นเพียงสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นอัตตา ตัวตนที่แท้จริงจึงเป็นบ่อกเกิดของทุกข์ของกู คือโลกธรรมแปดส่วน ของกู นั้นสื่อถึงโลกธรรมแปดซึ่งเป็นสภาวะของโลกที่ทุกคนต้องพบเจอและเป็นสิ่งที่มนุษย์มักจะเข้าไปยึดติดถือมั่นว่า เป็นของเรา หรือไม่เป็นของเราทำให้เกิดความสุขความทุกข์โลกธรรมแปดประกอบด้วย ฝ่ายอิทธารมณ์ สิ่งที่ปรารถนา ดอกจันได้ลาภ การได้รับผลประโยชน์ทรัพย์สินดอกจันได้ยศ การได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งอำนาจดอกจันได้สรรเสริญ การได้รับการยกย่องชมเชยดอกจันได้สุข ความสุขสบายทางกายและใจฝ่ายอนิฏฐารมณ์ สิ่งที่ไม่ปรารถนา ห้า เสื่อมลาภ การสูญเสียผลประโยชน์ทรัพย์สินหก เสื่อมยศ การถูกปลดตำแหน่งอำนาจเจ็ด ถูกนินทา การถูกตำหนิติเตียนแปด ได้ทุกข์ ความทุกข์ทรมานทางกายและใจเมื่อเรายึดติดว่าลาภยศสรรเสริญสุขเป็นของกู ก็จะดีใจฟูใจแต่เมื่อเจอเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ซึ่งเราถือว่าไม่ใช่ของกู หรือทำให้ของกูเสียไป เราก็จะเป็นทุกข์เสียใจความเชื่อมโยงของอุปาทานขันธ์ห้าและโลกธรรมแปดความเชื่อมโยงที่ชัดเจนคืออุปาทานเกิดขึ้นเมื่อเราไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวกู และเมื่อขันธ์ห้านี้ไปประสบพบเจอกับโลกธรรมแปดสิ่งที่ดีหรือไม่ดี เราก็จะเกิดความรู้สึกเป็นสุขหรือทุกข์ขึ้นมา เพราะเราไปยึดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกธรรมแปดนั้นเป็นของกู การที่จิตใจไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรมแปดได้นั้น ก็ด้วยการไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงไม่เป็นตัวกูของกู นั่นเองครับการเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถ่องแท้ จะนำไปสู่การปล่อยวางและพ้นทุกข์ได้ในที่สุด